ออกมาเนี่ยกำไร 1,100 ล้านนะครับก็โตสัก 35% year on year ทีนี้ถัดมาเป็นตัว KTC นะครับ KTC ก็ออกมาแล้วเหมือนกันออกมาอยู่ที่ประมาณ 1,666 ล้านนะครับก็ 33% year on year KTC ก็ยังไปเน้นโตนะครับในพวกจำนำทะเบียนเหมือนกันนะครับก็อันนี้อาจจะต้องจับตามองนิดนึงว่า
อืม
ประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหน
เอาละครับแล้วคุณตองสำหรับแนวโน้มงบไตรมาส
โอเค
4/65 บางเจ้าก็ออกมาแล้วแล้วผมไม่แน่ใจว่าออกมาหมดหรือยังเนี่ยนะครับงบถือว่าโดยรวมแล้วสวยไม่สวยครับไตรมาส 4/65 ของ Finance โดยรวมครับคุณตอง
โอเค ครับก็โดยรวมผมว่าออกมา กลางๆครับคุณยุทธนาคือกลางๆจะดีก็ดีไม่สุดจะแย่ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับก็
อืม
เอา2ตัวที่ออกมาก่อนนะครับตัว AEON กับ KTC ตัวเริ่มจาก AEON ก็ได้ครับคุณยุทธนาตัวนี้ออกมาเป็นเจ้าแรกเลยก็ กำไรเนี่ยไตรมาส4ไตรมาส4หรือว่าไตรมาส3ของ AEON นะครับพอดีงบเขาจะเหลื่อมนิดนึงเพราะเขาเป็นบริษัทที่บริษัทแม่เป็นญี่ปุ่นนะครับก็ทำให้งบที่ออกมาล่าสุดเนี่ยเป็นไตรมาส3ออกมาเนี่ยกำไร 1,100 ล้านนะครับก็โตสัก 35% year on year นะครับแต่ถามว่า 35% เนี่ยเยอะไหมก็ ประมาณ300ล้านเนี่ยเป็นกำไรจากการขายหนี้เสียนะครับซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ recurring income แล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับผมคิดว่าถ้าหากอันนี้ออกไป300เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ800ก็เท่ากับว่า
อืม
year on year เนี่ยไม่โตเลยนะครับคือที่ผมเห็นเนี่ย
อืม
หลักๆก็ยังเป็นเรื่องของการตั้งสำรองนะครับยังค่อนข้างสูงคือสอดคล้องไปกับที่ผมเล่าในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมแรกๆว่า NPL ยังเป็นขาขึ้นการตั้งสำรองยังสูงนะครับแม้ว่าสินเชื่อเนี่ยจะโตแต่ว่ามันก็จะถูกหักไปด้วยการตั้งสำรองนะครับก็เลยทำให้ ผลประกอบการออกมาไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่สำหรับ AEON นะครับก็ ต้องไปลุ้นอีกทีแล้วพอมีกำไรจากการขาย NPL ในไตรมาส 3อันนี้เนี่ย พอมาอีกไตรมาสนึง จะเจอฐานสูงพอดีนะครับก็คือแน่นอนว่าไตรมาสถัดไปเนี่ยกำไรคงลดลง
อืม
Q1Q นะครับเพราะว่ากำไรจากการขายหนี้เนี่ยน่าจะมีแค่ปีละ 1-2 ครั้งเท่านั้นเองนะครับปีไตรมาสถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ core earning แล้วนะครับผมก็เลยคิดว่า AEON เองเนี่ย งบ Q ถัดมาหรือว่าไตรมาส 4 ของเขาเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยเด่นนะครับเทียบกับฐานที่สูงในไตรมาสที่ผ่านมา ทีนี้ถัดมาเป็นตัว KTC นะครับ KTC ก็ออกมาแล้วเหมือนกันออกมาอยู่ที่ประมาณ 1,666 ล้านนะครับก็ 33% year on year อันนี้โตมาหลักๆจากการตั้งสำรองที่ลดลงไปเยอะมากนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาเร่งตั้งสำรองในส่วนของลูกหนี้ใน KTB Leasing นะครับที่เขาไปซื้อมาจาก KTB นะครับก็เลยทำให้ปีนี้เนี่ย ฐานในการตั้งสำรองมันลดลงมาเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเทียบ Q on Q ก็ยังชะลอตัวลงนะครับ 6% อันนี้ก็หลักๆคล้ายๆกับ AEON เลยครับก็เป็นเรื่องของหนี้เสียที่ยังสูงการตั้งสำรองที่ยังเร่งตัวขึ้นมันกลบปัจจัยบวกจาก พวกรายได้ดอกเบี้ยที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาซะหมดเลยนะครับก็เลยทำให้
อืม
ใน Q4 ที่ผ่านมาเนี่ยมันดูเป็นกลางนะครับคือไม่ดีไม่แย่นะครับส่วนแนวโน้มไตรมาส 1 KTC จะต่างไปนิดหน่อยนะครับไม่ได้ฐานสูงเหมือน AEON นะครับแล้วก็ได้ประเด็นบวกสำคัญก็คือช็อปดีมีคืนนะครับมาช่วยในเรื่องของการบริโภคทั้งบัตรเครดิตแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคลนะครับให้มันเร่งตัวขึ้นแล้วเราก็คิดว่าในแง่ของการใช้จ่ายผ่านบัตรเองก็เป็นตัวเลขที่ support นะครับแล้วก็ยิ่งพอเศรษฐกิจมีการเปิดประเทศแล้วก็มีการท่องเที่ยวมากขึ้นเนี่ยการใช้จ่ายในหมวดหมู่พวกการท่องเที่ยวมันเริ่มกลับมาซึ่งเป็น segment ที่ KTC ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ปีนี้เอง KTC ก็ยังไปเน้นโตนะครับในพวกจำนำทะเบียนเหมือนกันนะครับก็อันนี้อาจจะต้องจับตามองนิดนึงว่า
อือฮึ
ประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ถ้าถามผมเนี่ยตอนนี้ถ้าชอบระหว่าง KTC กับ AEON ผมชอบ KTC มากกว่านะครับด้วยการที่ฐานลูกค้าเขาในส่วนใหญ่แล้วเป็นคนมีรายได้ประจำนะครับแล้วก็ Asset Quality เนี่ยดูเหมือนจะแข็งแรงกว่านะครับ NPL แค่ประมาณ 2% แต่ถ้าเทียบกับ AEON เนี่ย NPL เขาน่าจะ 5% กว่านะครับก็เลยทำให้ ผมก็ยังมองคล้ายๆแบงก์ก็คือให้น้ำหนักกับ Quality มากกว่า Growth นะครับก็เลยเลือกถ้า2ตัวเนี้ยชอบ KTC แม้ว่าจะแพงกว่าแต่ผมว่าคุ้มจ่ายแล้วก็เขาค่อนข้างมี coverage ratio สูงดังนั้น downside จากการตั้งสำรองมันจะน้อยนะครับก็คิดว่า
ครับ
เอา KTC ดีกว่าถ้าจะเลือกตัวหนึ่งนะจาก2ตัวนี้ครับ
ครับนะชอบ KTC มากกว่า AEON ธนสินทรัพย์แต่แนะนำซื้อทั้งคู่ไหมครับคุณตองครับ
ครับตอนนี้ก็ยังแนะนำซื้อทั้งคู่นะครับแต่ว่า ตัวที่เลือก ชอบมากกว่าก็จะเป็น KTC นะครับ Target Price เราตอนนี้ KTC 68 บาท นะครับแล้วก็ AEON เนี่ย230 บาทครับ
ครับคุณตองชอบ KTC มากกว่า AEON แล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีไว้ 68 บาทนะ AEON ก็ชอบน้อยกว่า
ครับ
KTC แต่แนะนำซื้อเช่นกันเป้าปลายปี 230 บาทนะครับ